เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบแปด ข้อใดเป็นเครื่องมือทางการเงินที่เป็นการควบคุมทางด้านคุณภาพในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ หนึ่ง ธนาคารกลางขายหลักทรัพย์ สอง ธนาคารกลางเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถ สาม ธนาคารกลางเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน สี่ ธนาคารกลางลดอัตราเงินสดสำรองตามกฎหมาย ห้า ธนาคารกลางลดการขายสินเชื่อเพื่อการบริโภค โจทย์ข้อนี้นะเขาถามว่าข้อใดนะที่เป็นเครื่องมือทางการเงิน ที่เป็นการควบคุมทางด้านคุณภาพนะ ในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ข้อนี้นะเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์กันสามครั้งด้วยกันนะ ก็คือเราจะต้องวิเคราะห์ด้านการเงินนะเสร็จแล้วก็มาด้านคุณภาพแล้วก็การแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะ โดยอย่างที่บอกไปนะว่าสมัยก่อนเนี่ยโจทย์เนี่ยจะชอบหลอกเรื่องการเงินกับการคลังนะคือเอามาปนกันแล้วก็ถาม ให้เราสับสนนะก็คือถ้าโจทย์ถามการเงินเราก็ต้องตอบช้อยที่เป็นเกี่ยวกับการเงินแต่ถ้าโจทย์ถามการคลังเราก็ต้องตอบช้อยที่เกี่ยวกับการคลังนะ ซึ่งปีนี้เนี่ยเหมือนมันจะง่ายลงนะแต่ข้อนี้เนี่ยก็แอบแฝงความยากเข้ามานิดนึงด้วยนะ ง่ายลงตรงที่เขาถามการเงินใช่ไหมแล้วช้อยที่เขาให้มาเนี่ยก็ล้วนเป็นเกี่ยวกับการเงินหมดเลยนะ ทีนี้เขาถามว่าช้อยข้อไหนนะที่จะแก้ปัญหาเงินเฟ้อทีนี้เรามาดูกันก่อนว่าเงินเฟ้อคืออะไรนะและหลังจากนี้นะจะบอกวิธีแยกการเงินกับการคลังนะแล้วต่อมานะก็จะสุดท้ายด้วยการควบคุมทางด้านคุณภาพนะเป็นยังไง ทีนี้เรามาดูเงินเฟ้อกันก่อนนะจะขออธิบายคร่าวๆนะเพราะว่าเคยอธิบายไปแล้วรอบนึงเนาะ เงินเฟ้อเนี่ยคือการที่ปริมาณเงินหมุนเวียนในระบบมากเกินไปนะหรือว่าการที่ประชาชนมีเงินในมือมากขึ้น โดยวิธีแก้ปัญหานะ วิธีแก้ปัญหาเนี่ยก็จะมีนโยบายการเงินกับนโยบายการคลังนะโดยใช้วิธีแบบหดตัวทั้งคู่ ซึ่งนโยบายการเงินแบบหดตัวนะเราก็จะ มีวิธีแก้ปัญหาโดยเพิ่มอัตราเงินสดสำรองกฎหมายลดการปล่อยสินเชื่อเพิ่มดอกเบี้ยเพิ่มการขายพันธบัตรรัฐบาลอะไรอย่างที่เราเข้าใจกันถูกแล้วเนาะ ต่อมาการคลังการคลังก็จะเป็นการเพิ่มภาษีจัดงบประมาณแผ่นดินแบบเกินดุลแบบเกินดุลก็คือรายได้รัฐนะสูงกว่ารายจ่าย ในภาวะเงินเฟ้อเนี่ยก็จะต้องมีผู้ที่เสียเปรียบกับได้เปรียบถูกไหมผู้ที่เสียเปรียบเนี่ยก็อย่างเช่น เจ้าหนี้นะข้าราชการประจำพ่อค้า พ่อค้าคือผู้ได้เปรียบเอาไหมผู้เสียเปรียบเนี่ยก็จะมีเจ้าหนี้นะแล้วก็ข้าราชการประจำ ทำไมข้าราชการประจำถึงเสียเปรียบให้เรามองว่าในขณะที่ข้าราชการประจำนะจะได้เงินเดือนเท่าเดิม แต่สินค้าในตลาดเนี่ยมีราคาสูงขึ้นนะทำให้ข้าราชการประจำเนี่ยต้องมีภาระ ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นถูกไหมเงินเดือนก็เท่าเดิมสินค้าก็สูงขึ้นเพราะฉะนั้นข้าราชการประจำเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เสียเปรียบเนาะ ต่อมาผู้ที่ได้เปรียบเนี่ยก็จะมีพ่อค้ากับลูกหนี้นะพ่อค้าเนี่ยก็ขายสินค้าได้กำไรมากขึ้นถูกไหมในภาวะเงินเฟ้อสินค้าแพงขึ้นพ่อค้าก็ได้กำไรมากขึ้น แต่เจ้าหนี้กับลูกหนี้ได้เปรียบยังไงให้เรามองเป็น สมมติว่า ปีที่แล้วนะเราไปยืมเงินเจ้าหนี้มาสิบบาทนะ สิบบาทนี้เนี่ยสามารถซื้อผักได้ถูกไหมสมมติสามารถซื้อผักได้หนึ่งกรัมนะ ต่อมาปีถัดมานะเราจะคืนเงินเจ้าหนี้ถูกไหมเราก็ต้องคืนเงินสิบบาทเรายืมมาสิบบาทเราก็ต้องคืนไปสิบบาทเนาะแต่ในปีนี้เนี่ยเกิดภาวะเงินเฟ้อนะทำให้ข้าวของราคาแพงขึ้นถูกไหมสิบบาทเนี่ยไม่สามารถซื้อผักได้หนึ่งกรัมและผักหนึ่งกรัมราคาสิบเอ็ดบาทถูกไหม เพราะฉะนั้นนะเจ้าหนี้เนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบลงถูกไหมสิบบาทเจ้าหนี้ไปซื้อผักไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นผู้ที่เสียเปรียบเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหนี้นะในขณะเดียวกันนะลูกหนี้ สมมติลูกหนี้ซื้อผักมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะสมมติว่ามันไม่เน่าแล้วกันเนาะเอามาขายปีนี้เนี่ยได้เงินคืนมาสิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาทเอาไปคืนเจ้าหนี้สิบบาทอยู่ดีๆมีเงินงอกออกมาหนึ่งบาทจากภาวะเงินเฟ้อถูกไหมเพราะฉะนั้นลูกหนี้เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ได้เปรียบเนาะ ต่อมานะเงินเฟ้อในขณะเดียวกันนะเงินฝืดเนี่ย เงินฝืดเนี่ยก็คือการที่ปริมาณเงินในระบบหมุนเวียนน้อยเกินไปนะโดยวิธีแก้ปัญหาเนี่ยผู้ที่ได้เปรียบผู้ที่เสียเปรียบเนี่ยวิธีแก้ปัญหาเนี่ย ก็จะเป็นสลับกับเงินเฟ้อหมดเลยนะก็นี่เดี๋ยวไปอ่านกันเองเนาะถูกไหมนโยบายการเงินเนี่ยก็จะเป็นแบบขยายตัวหรือเรียกว่าคลายตัวการคลังเนี่ยก็จะเป็นแบบขยายตัวหรือเรียกว่าคลายตัว เมื่อกี้เพิ่มอันนี้ก็จะกลายเป็นลดเมื่อกี้ลดอันนี้ก็จะกลายเป็นเพิ่มก็คือจะ กลับกันหมดเลยเนาะจัดงบประมาณแผ่นดินแบบขาดดุลเนาะอันเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบเกินดุลใช่ไหมพอมาเงินฝืดเนี่ยก็จะเป็นแบบขาดดุลก็คือรายจ่ายสูงกว่ารายได้นะ ต่อมานะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เงินเฟ้อเงินฝืดเสร็จแล้วเราต้องมาแยกว่าการเงินหรือการคลังการคลังถูกไหมถ้าการเงินเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินเลยถูกไหมอัตราดอกเบี้ยอัตราเงินสดสำรองกฎหมายพันธบัตรรัฐบาลการปล่อยสินเชื่อนะ ในขณะที่การคลังเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับภาษีงบประมาณแผ่นดินอะไรเงี้ย ถ้าเราเห็นคำว่าภาษี เราเห็นคำว่างบประมาณแผ่นดิน แล้วก็ตัดช้อยออกไปก่อนเลยถูกไหม เพราะว่าโจทย์ถามเกี่ยวกับการเงิน ทีนี้เรามาดูกันเนาะ โจทย์ถามการเงินมีข้อไหนที่เป็นภาษีกับงบประมาณแผ่นดินบ้างไหม ข้อหนึ่งไม่มีเนาะ สอง สาม สี่ ห้าเนี่ย ก็ไม่มีถูกไหม เป็นการเงินทางการเงินหมดเลยเนาะ เหมือนโจทย์จะใจดีถูกไหมว่าว่าคราวนี้ไม่มีหลอกเรื่องการคลังเลย แบบปีก่อนๆหลอกเต็มไปหมดเลย ปีนี้ง่ายจัง ไม่มีทางการเงินเลย ไม่มี ไม่มีทางการคลังเลย ถูกไหม ให้การเงินมา ช้อยก็เป็นการเงินหมดเลยเนาะ ทีนี้โจทย์เขาถามอะไร เขาถามว่าเครื่องมือทางด้านการเงินที่จะแก้ปัญหาเงินเฟ้อเนาะ งั้นเรามาดูช้อยกันก่อนว่าข้อไหนแก้ปัญหาเงินเฟ้อได้บ้าง ข้อที่หนึ่งนะ ธนาคารกลางขายหลักทรัพย์ การขายหลักทรัพย์ก็ให้เรามองเหมือนธนาคารขายของถูกไหม แล้วประชาชนมาซื้อ เพราะฉะนั้นเงินประชาชนเอาเงินมาซื้อเนี่ย เงินก็จะเข้ามาในเข้ามาอย่างธนาคารกลางถูกไหม เงินในมือประชาชนก็จะน้อยลงนะ การที่เอาเงินมาเก็บในธนาคารกลางเนี่ย เงินในระบบก็จะน้อยลงไปตามๆกันถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้อไหม ก็เป็นเนาะต่อมาธนาคารกลางเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถ การเพิ่มอัตรารับช่วงซื้อรถเนี่ยก็คือการที่ธนาคารเรียกเก็บดอกเบี้ยจากพวกธนาคารพาณิชย์ล่วงหน้าเนาะ เพราะฉะนั้นการเรียกเก็บดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ย เพิ่มอัตราถูกไหม แปลว่าเรียกเก็บดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น เงินก็จะมาหาธนาคารกลางมากขึ้นถูกไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เกี่ยวเนาะ อย่างที่บอกไปนะว่าเงินเฟ้อคือการที่เงินในระบบมากขึ้น วิธีแก้ปัญหาก็คือเอาเงินในระบบเนี่ยมาเก็บไว้ที่ธนาคารกลางเนาะ ต่อมาธนาคารกลางเพิ่มอัตราดอกเบี้ยมาตรฐาน ถ้าธนาคารกลางเพิ่มอัตราดอกเบี้ย คนก็จะยิ่งอยากฝากเงินถูกไหม เอ้า อุ้ยปีนี้ให้ดอกเบี้ยเยอะจังเลย เอาเงินไปฝากดีกว่า ไม่อยากซื้ออะไรแล้ว อยากได้ดอกเบี้ยเนาะ แค่เอาเงินไปฝากก็ได้เงินได้ดอกเบี้ยขึ้นมาถูกไหม เพราะฉะนั้นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ย ก็เหมือนเป็นการกระตุ้นนะ ให้ประชาชนรู้จักการออมซึ่งก็เป็นการช่วยลดเงินในระบบอีกเหมือนกันเนาะ เอาเงินมาเก็บไว้ที่ธนาคารถูกไหม เพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ยก็ถือนะว่าเป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้ออีกเหมือนกัน ต่อมาข้อที่สี่นะ ธนาคารกลางลดอัตราเงินสดสำรองกฎหมาย การลดอัตราเงินสดสำรองกฎหมายเนี่ย แปลว่าอะไรให้เรานึกภาพธนาคารแบงก์มีเงินอยู่เต็มไปหมดเลย ถูกไหม ถ้าลดอัตราเงินสดก็คือปล่อยเงินออกไป กลายเป็นเงินอยู่ในระบบเต็มไปหมดเลยถูกไหม ซึ่งการที่มีเงินมากเกินไปในระบบเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเงินเฟ้อเนาะ เพราะฉะนั้นข้อที่สี่เนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาการแก้ปัญหาเงินเฟ้อถูกไหม ข้อที่สี่เนี่ยก็ผิดเนาะ ข้อที่สี่ก็ผิดนะ อ่ะ อ่าน choice มา จะครบห้า choice แล้ว เพิ่งตัด choice ได้แค่ข้อเดียวคือข้อที่สี่เนาะ ไม่ใช่การแก้ปัญหานะ มันต้องเพิ่มถูกไหม มันต้องเพิ่มอัตราเงินสดสำรองกฎหมายนะ ถึงเป็นการแก้ปัญหา แต่นี้เขาบอกลด เพราะฉะนั้นก็ผิดเนาะ ดูข้อนี้เนี่ยเหมือนจะง่ายถูกไหม แต่ว่ากลายเป็นอ่านมาสี่ข้อเพิ่งตัด choice ได้แค่ข้อเดียวเนาะ ต่อมานะ ข้อที่ห้า เรามาดูกัน เขาบอกว่าธนาคารกลางลดการขายสินเชื่อเพื่อการบริโภค อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาเงินเฟ้อถูกไหมว่าไม่ให้ประชาชนมากู้เงินถูกไหมก็ไม่ให้ประชาชนมีเงินในมือมากขึ้น การลดการขายสินเชื่อเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการช่วยแก้ปัญหาเงินเฟ้อนะ ทีนี้ มีคำตอบที่ถูกต้องต้องสี่ข้อแล้วยังไงต่อ เรามาดู keyword อีกตัวหนึ่งกันนะ เมื่อกี้ทางการเงินเราพูดไปแล้วใช่ไหม การแก้ปัญหาเงินเฟ้อเราก็ดูไปแล้ว เพราะฉะนั้นโจทย์เขาถามอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการควบคุมทางด้านคุณภาพนะ เพราะฉะนั้นเราต้องมาแยกกันว่าสี่ choice นี้เนี่ย อันไหนนะที่เป็นการควบคุมทางด้านคุณภาพ ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่เคยออกเลยนะ เพิ่งมาออกปีนี้ปีแรกนะที่ถามว่าการควบคุม ทางด้านคุณภาพคือข้อไหนถูกไหม ก็กลายเป็นข้อยากไปเฉยเลยเนาะ ทีนี้เรามาดูกันเนาะ นโยบายการเงินแบบหดตัวตรงนี้เนาะ แบ่งเป็นสองประเภท คือการควบคุมเชิงปริมาณนะ และการควบคุมเชิงคุณภาพ การควบคุมเชิงปริมาณเนี่ยมีอะไรบ้าง การควบคุมเชิงปริมาณเนี่ย ก็คือเอาง่ายๆเห็นตัวอย่างที่ยกมาตรงนี้ไหม คือเราอ่ะจะต้องแยกให้ได้ว่าข้อนี้นะคืออะไร การควบคุมเชิงปริมาณหรือการควบคุมเชิงคุณภาพนะ ทีนี้เรามาดูกันการควบคุมเชิงปริมาณเนี่ย จะเกี่ยวกับการซื้อขายหลักทรัพย์นะ อัตราเงินสดสำรองกฎหมายเนี่ยถือเป็นการควบคุมเชิงปริมาณนะ อัตราดอกเบี้ยเนี่ยการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยถือว่าเป็นการควบคุมเชิงปริมาณเหมือนกันนะ แต่ว่าการปล่อยลดการปล่อยสินเชื่อเนี่ย การลดการปล่อยสินเชื่อเนี่ย ถือเป็นการควบคุมเชิงคุณภาพนะ การลด การปล่อยสินเชื่อ การควบคุมการปล่อยสินเชื่อเพื่อการบริโภค เพื่อการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์เนี่ย ถือเป็นการควบคุมเชิงคุณภาพทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นการควบคุมเชิงคุณภาพเนี่ยวิธีจำง่ายๆก็คือ มีคำว่าสินเชื่อถูกไหม ในขณะที่การควบคุมเชิงปริมาณเนี่ยจำง่ายๆก็คือพวกการซื้อขายหลักทรัพย์ อัตราเงินสดสำรองกฎหมาย มีคำว่าอัตราเนาะ อัตราดอกเบี้ย อัตราเงินสดสำรองกฎหมาย ถือเป็นการควบคุมเชิงปริมาณหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ช้อยกันนะ ธนาคารขายกลางขายหลักทรัพย์ อันนี้เป็นการควบคุมปริมาณหรือคุณภาพ การขายหลักทรัพย์นะที่เพิ่งพูดไปว่าการซื้อขายหลักทรัพย์นะเป็นการควบคุมทางปริมาณ ต่อมาเพิ่มอัตราอัตรารับช่วงซื้อลดเป็นปริมาณนะวิธีสังเกตก็คือคำว่าปริมาณให้สังเกตคำว่าอัตรากับสังเกตคำว่าสินเชื่อแล้วกันแต่การขายหลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นปริมาณเหมือนกัน ถ้าเผื่อเรายังจำไม่ได้เนาะวิธีสังเกตง่ายๆคืออัตรากับสินเชื่ออัตราคือปริมาณสินเชื่อคือควบ สินเชื่อคือคุณภาพ ต่อมานะข้อที่สามเขาบอกว่า ธนาคารกลางเพิ่มอัตราดอกเบี้ยอันอัตราอีกแล้วก็เป็นปริมาณอีกเหมือนกันถูกไหมการควบคุมทางปริมาณ ต่อมาข้อที่ห้าเขาบอกว่าลดการขายสินเชื่อเพื่อเพิ่มเพื่อการบริโภคลดการขายสินเชื่อเนี่ยถือเป็นการควบคุมโดยคุณภาพนะ การลดการขายสินเชื่อเพื่อการ เดี๋ยวนะการควบคุมโดยคุณภาพ การควบคุมโดยคุณภาพอย่างเช่น ควบคุมสินเชื่อเพื่อการบริโภคควบคุมสินเชื่อเพื่อการซื้อขายตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถือเป็นการควบคุมทางด้านคุณภาพหมดเลยนะในขณะที่ปริมาณเนี่ยจะเป็นการซื้อขายหลักทรัพย์อัตราเงินสดสำรองกฎหมายอัตราดอกเบี้ยเนาะเพราะฉะนั้นข้อที่ยี่สิบแปดเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อยากนะแล้วก็เป็นแนวใหม่ที่ออกมาเลยเนาะ ถามด้านคุณภาพเนาะตอบข้อที่ห้าค่ะธนาคารกลางลดการขายสินเชื่อเพื่อการบริโภคข้อที่ยี่สิบแปดตอบข้อห้า
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม
อืม
เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว